มิวซี่รีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถสวยเข้าใหม่ค่ะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของรถสวยคันนี้เลย นั่นก็คือ Mercedes-Benz CLA 250 AMG ปี 2016 ค่ะ คันนี้เลย
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing.
เราไล่เรียงกันไปทีละจุดเลยนะคะ ด้านหน้าของ Mercedes-Benz CLA 250 คันนี้เนี่ย มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ นี่ Diamond Grille มาพร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียม เงางามหรูหราใหญ่สะดุดตามากค่ะ ด้านบนนี้ก็มีตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz มาให้อีกนะคะ ด้านหน้านี้ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยจากโรงงานมี 2 จุดค่ะ ไฟหน้าของคันนี้ค่ะ เป็นไฟหน้าแบบไบซีนอนนะคะ มาพร้อม Daytime Running Light ไฟวิ่งกลางวันค่ะ ใครที่ชอบเลขทะเบียนที่เป็น 3 ตัวนะคะ หมวด 3 ตัวแบบนี้เนี่ยเป็นพิเศษเนี่ยต้องคันนี้เลยห้ามพลาดนะคะ ขายรถเราก็ให้พร้อมทะเบียนนี้ไปเลยค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เปิดฝากระโปรงนะคะ ก็จะอยู่ตรง ข้างใต้พวงมาลัย งัดเปิดได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องของ Benz คันนี้นะคะ รถสวยเดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรค่ะ กำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าค่ะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ 7 สปีดค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะ Facelift นะคะ เป็นล็อตสุดท้ายที่ได้ฟังก์ชันอะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นตัว AMG AMG ก็คือจะได้ชุดแต่งจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตด้านข้าง ล้อแม็กเป็นของ AMG ค่ะ ล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ ยางเป็นปี 22 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ ยางเป็นยางรันแฟตนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 225/40 R18 นะคะ ยางเป็นปี 22 เดี๋ยวเราจะหาปีให้ลูกค้าดู ตัวนี้เนี่ยเป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะ จะมีตา อันนี้เป็นคาลิเปอร์เบรกหน้าจะมีตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ด้วย แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้ามีครีบระบายความร้อนนะคะ ล้อแม็กเป็นของ AMG ค่ะ เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะคะ ค่ะ ก็ด้านท้ายรถของ CLA นะคะ CLA เนี่ยเขาจะเป็นทรงแบบว่า slope หลังมานะคะ ทรงสปอร์ต ฝาท้ายเนี่ยของปี 16 เนี่ย ชุดแต่ง AMG เนี่ยจะมีตัวอักษรนูนแปะให้นะคะ ว่าของเราเนี่ยมันเป็นตัว AMG ด้านนี้จะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกรุ่นนะคะ CLA 250 ก็จะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ ฝาท้ายเวลาเปิดเนี่ยเราเปิดได้จากรีโมทหรือการกดตรงคอนโซลหน้าฝั่งคนขับนะคะ หรือเป็นสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ด้านในกว้างขวางมากๆเลย ใส่ถุงก๊อฟใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางอะไรทุกอย่างได้สบายมากๆเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรายกให้ดูด้านล่างนี่ค่ะ แม่แรงเวลาปิดก็ปึ๊บกลับมาได้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องถอยด้วยนะคะ แต่กล้องถอยเนี่ยจะออกมาเวลาเราใส่เกียร์ถอย เขาจะซ่อนอยู่ใต้ตรงนี้เหนือทะเบียนรถยนต์นะคะ จะมีกรอบของกล้องซ่อนอยู่ค่ะ ตัวถ้อยเสียนะคะ ของรุ่นนี้เขาจะมีเป็นถ้อยเสียคู่ เป็นปลายโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะจะมีปุ่ม Push Start นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ได้เสริมเพิ่มขึ้นมาก่อนที่ตัวจะเชนนะคะภายในของ Mercedes-Benz นะคะเขาคันนี้เนี่ยทำภายในมาเป็นสีดำค่ะ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสลับหนังกลับนะคะ ตรงแผนกที่นั่งเราเนี่ยจะเป็นหนังกลับ หนังกลับเนี่ยก็จะช่วยยึดตัวผู้โดยสารให้ไม่ลื่นได้นะคะ นี่ก็คือประโยชน์ของเขาเลย แต่ตรงด้านข้างเนี่ยให้ความหรูหรามาไปพร้อมกับตัวเป็นหนังหุ้มหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดง มาตรงนี้ค่ะ กลางคอนโซลเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ มีเครื่องระบบเครื่องเสียงของเขาเนี่ยรองรับบลูทูธ FM AM ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ ฟังกันค่ะ การควบคุม control การเปิดปิดแอร์นะคะ ก็จะอยู่จุดนี้เลยค่ะ เราก็กดตัวพัดลมเปิดแอร์ได้เลยนะคะ เครื่องเสียงกดเปิดตรงนี้ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เดี๋ยวเราอธิบายไม่รู้เรื่องนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็นตัวช่องเก็บของนะคะอันนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่หรือเราสามารถใช้เป็นตัวชาร์จแบตได้เลยนะคะ ก็คือต้องมีหัวแปลงขนาด 12 โวลต์ เวลาจะใช้ที่ชาร์จแบตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ ตัวนี้เป็นปุ่มควบคุม control เครื่องเสียงค่ะ ก็สามารถหมุนอะไรได้เลย อำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องเอามือไปกดที่หน้าจอนะคะ เกียร์ของเบนซ์ เกียร์เบนซ์เนี่ยจะอยู่ตรงพวงมาลัย ตัวนี้นี่เจ้าของเก่ายังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะ นี่เหมือนใหม่เลยรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ เกียร์ของเบนซ์จะอยู่ตรงนี้เลยตัวใหม่ๆค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้าย เกียร์จะอยู่ด้านขวา คันนี้เป็นพวงมาลัย แบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ก็จะออกแนวสปอร์ตเนี่ยจับถนัดมือมากเลยนะคะ มาพร้อมปุ่มควบคุม multifunction บนพวงมาลัยค่ะ หลังคาซันรูฟ นี่เดี๋ยวเราให้ตากล้องของเราไปนั่งข้างหลัง หลังคาอันนี้เป็นซันรูฟที่แบบเป็นหลังคาแก้วที่กว้างมากเลย แต่เราจะสามารถเปิด สามารถแบบโผล่หัวออกไปนะคะ รับอากาศได้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ อันนี้ก็คือถ้าเราเปิดซันรูฟเนี่ยให้แบบเปิดหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือจะสุดแค่ตรงที่นั่งของคู่หน้านะคะในที่นั่งของเบาะคู่หน้า เวลาปิดก็สไลด์มาครั้งเดียวแต่เวลาเปิดต้องกดแช่นะคะ ม่านไฟฟ้าก็คือกดเปิดปิดตรงนี้ปุ่มเดียวกันเลยก็ดันเข้ามาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ เขาก็จะสไลด์ปิดมาเลย จังหวะเดียวก็ปิดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังจะถามว่าแคบไหม คาดว่าสำหรับคนตัวสูงเนี่ยก็อาจจะติดนะ เพราะว่าคือเขาอะทรงของเขามันเป็นทรงแนวสปอร์ตเขาจะทำให้มันแบบหลังคามัน slope มาใช่ไหมคะ ก็อาจจะขัดใจคนนั่งหลังได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ ตัวเบาะคู่หน้าตรงนี้มันจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ เนี่ยเปิดเป็นเหมือนรถเบาะรถสปอร์ตเลย ด้านหลังก็ยังมาเป็นเบาะทรงเดียวกันเป็นเบาะหนัง สลับกับหนังกลับนะคะ ตรงพื้นที่ที่มันจะสัมผัสตรงที่นั่งตัวเราเนี่ยเขาจะให้เป็นหนังกลับ แต่ด้านข้างเนี่ยก็จะให้เป็นหนัง ตรงนี้ของ จะมีแอร์2ช่องให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็นั่งกันเย็นสบายเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะ รถสวยเลขไมล์เข้าศูนย์ตลอดนะคะ รถเช็คศูนย์ service ครบทุกระยะ คันนี้ไมล์เพียง 111,000 เท่านั้นเองนะคะ service ศูนย์ครบทุกระยะเลย เดี๋ยวเรามีประวัติ book service อะไรให้ลูกค้าดูนะคะ CLA 250 AMG ปี 2016 คันนี้นะคะ มีขายแล้วที่เต็นท์รถนิยมยูสคาร์นะคะ เต็นท์ของมิวค่ะ อยู่ในตลาดนานาบางบัวทองนะคะ ล็อกคิว 94 ค่ะ ตามภาพนี้เลย อันนี้ภาพหน้าเต็นท์มิวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ตาม contact ที่มิวให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แผนที่เดี๋ยวมิวจะขึ้นให้ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์เนี่ยมาสแกนดู map ได้เลย หรือ search ใน Google Map ว่ารถนิยมยูสคาร์นะคะ อยู่บางบัวทองก็คือปักหมุดมาที่เต็นท์มิวได้เลยนะคะ เรียนเชิญมาดูรถมาทดลองขับก่อน รถ Mercedes-Benz นะคะ CLA 250 AMG ปี 2016 คันนี้เนี่ย มิวขายราคาเพียง
No. No.
ใช่แล้วค่ะ ราคาเพียง 849,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถมาดูรถทดลองขับกันได้เลยนะคะ รถเครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ มิวมีสถาบันการเงิน สามารถขอสินเชื่อเป็นกับแบงค์เลยธนาคารเลยชั้นนำมีหลายธนาคารมากๆเลย เดี๋ยวมิวจะเป็นคนช่วยลูกค้าวิเคราะห์อาชีพเครดิตรายได้นะคะ เพื่อเลือกลงธนาคารต่างๆให้เหมาะสมนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ก้าวเข้ามาเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รีบโทรมาหามิวตาม contact ด้านล่างนี้เลยนะคะ มิวอยู่เต็นท์รถนิยมยูสคาร์ค่ะ เบอร์โทร 0970838777 นะคะ Line ID ตามข้อมูลที่ขึ้นได้ดังนี้นะคะ Facebook ชื่อว่ารถนิยมยูสคาร์พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการติดตามคลิปสวยๆ หรือว่ารูปรถที่เข้ามาใหม่เนี่ยมีรุ่นรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูที่เพจเราได้เลยนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงคันนี้เนี่ยก็ยังจอดอยู่ที่เต็นท์นะคะ ลูกค้าอยากดูรถก็กริ้งกลางกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย